สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวได้จ้าวันนี้ติ๊บข้าวอยู่นี่ กินซุปหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีปูนานะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็นปูนา ทุกคนค่ะมันโอ้ยเฮียบละค่ะ ไม่ขวบปูค่ะทุกคนค่ะ นี่ซุปหน่อไม้ ค่ะถ้าเขากินทางนอกมันจะมีแมงวันนะคะทุกคนค่ะ มัน แล้วก็แซ่บนะ ต้องไว้แมงวัน สะออน สะออนทุกคนมัน แซ่บ ซุปหน่อไม้ ตัวอ่อน คือเห็นข้าวแต่สิไปขุด เมียผ้าขุด กับปู ไม่เชียงลงมา ก็เห็ด อย่างไรผม เห็ดบ้าน นี่อร่อย เสียงดังจุดๆอยู่ แซ่บทุกคน เข้ากันหลาย แซ่บแซ่บ ไม่ลืมสอน จะมาสอนออกมา สอนสอนเรื่องของ ค่ะทุกคนคะซุปหน่อไม้เบิดเลย เพิ่นก็สิเหลืออีปูนี่แหละเพราะว่าอีปูอะเลดี้เอามาหลายนะทุกคนคะ ซุปหน่อไม้อะเบิดอุ้ยตอนซุปหน่อไม้แซ่บเฮ็ดเองค่ะทุกคนคะ ต้องบอกว่าแซ่บอะ ค่ะทุกคนคะก็ฝากเลยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ ทุกคนคะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ให้เลดี้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปค่ะทุกคนคะค่ะปีใหม่แล้วผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพถึงบ้านโดยปลอดภัยนะคะ ทุกคนคะมีความสุขในปีใหม่นะคะ ทุกคนคะแต่ว่าบ่ได้กลับได้กับของนะ ค่ะทุกคนคะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ้อกันใหม่นะคะ อุ้ยแมงวันมาแล้ว